สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงพี่ภัครักการรีวิว ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ นั่นก็คือไมโครโฟนของ Maono รุ่น DM สามสิบ ค่ะ
ตัวนี้นะคะเขามีมาด้วยกันทั้งหมดสี่สีค่ะ คือขาวดำม่วงและชมพู เรามาดูอุปกรณ์ข้างในกล่องกันบ้างนะคะ เปิดกล่องมานะ เขาก็จะมีกล่องนะคะ สีเหลืองสวยเชียวนะคะ แล้วก็สกรีนรูปตัว M นะ คิดว่าแล้วก็มีไมโครโฟน ในกล่องก็จะมีคู่มือให้ค่ะ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี สีตามตัวเครื่องไมโครโฟนเลยค่ะ
เจ้าสายที่เขาให้มานะคะ จะเป็นสีเดียวกับเจ้าตัวไมโครโฟนเลย สีชมพูน่ารักไหม แบล็คพิงค์ <laughs> นะ สายเนี่ยจะมีความยาวอยู่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบนะคะ และเจ้าตัวนี้นะคะ นอกจากที่เขาจะตั้งโต๊ะได้เนี่ย เขายังสามารถหมุนตรงนี้ออกนะ เอาไปเสียบกับขาตั้งไมค์ได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บกลับกันก่อนนะ แล้วตัวนี้นะคะ เวลาวางเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่า เอ้ย ทำไมวางแล้วมันลื่นจัง ให้ดูตรงนี้นะ เขาก็จะมีพลาสติก ให้เราแกะพลาสติกออกมาค่ะ ก็จะเป็นแผ่นยางกันลื่นนะคะ เวลาวางเนี่ย ก็จะนึบ อ่ะ ไม่เลื่อนไหลอะไรนะคะ
และตัวนี้นะคะ เขายังมีแอปพลิเคชันสำหรับคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปและโทรศัพท์มือถือ Android อีกด้วยค่ะ วิธีการใช้นะคะ ถ้าเราจะเชื่อมต่อให้เราดาวน์โหลดแอปมาแล้วก็เสียบสายเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะถามเราอัตโนมัติขึ้นมาเลยนะ นี่กดตกลงค่ะ อันนี้นะคะเราสามารถเพิ่มลดเสียงของเราได้เลยนะ ส่วนพี่ภัคเนี่ยจะชอบตัวนี้มากๆเลยคือการเปลี่ยนสีไฟค่ะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ในแอป หรือว่ากดปุ่มที่ตัวไมโครโฟนได้เลยนะ ดูสิ สีสันสวยงามนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่ภัคก็จะชอบสีรุ้งที่สุดเลยค่ะ และเราสามารถเพิ่มลดความแรงของแสงได้อีกด้วยและอีกหนึ่งสิ่งที่พี่ภัคชอบนะคะ นั่นก็คือเมื่อเรากดหนึ่งคลิกเป็นไฟสีแดง ไมค์ตัวนี้จะตัดเสียงของเราทันทีค่ะ และเรากดอีกหนึ่งทีพอขึ้นไฟสีเขียว เขาก็จะเปิดเสียงให้ และเราสามารถปรับวอลลุ่มเสียงของเราได้ที่ปุ่มหมุนตรงนี้ได้เลย
และเวลาที่เราจะใช้งานนะคะ เราต้องหันหน้าตัวที่เป็นมีปุ่มหมุนนะ เข้าหาตัวเรานะคะ เพราะตรงนี้จะเป็นตัวรับเสียงของเรา เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาเทสเสียงกันให้ดูนะคะ พี่ภัคจะใช้กับ Samsung Galaxy Z Flip ตัวดีตัวเดิน คนเก่งของพี่ภัคนะ เราก็จะ ดึงตรงนี้ออกมาก่อน แล้วเราก็จะเสียบเข้าไปค่ะ ตรงนี้ ตัวนี้นะคะเขาสามารถเสียบตัวนี้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของเราต่างๆได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะ จะมีช่องเสียบสำหรับใส่หูฟังด้วยสำหรับคนที่แบบว่าเล่นเกมเนาะ ก็เออใส่หูฟัง แล้วก็ใส่ไมค์ได้นะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้ว พี่ภัคก็จะ ต่อตรงนี้เข้ามา พี่ภัคมีความชอบนะ ตรงที่เขาเนี่ยมันมีไฟอ่ะ แล้วเราสามารถปรับได้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกกันก่อนว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะ พี่ภัคเนี่ย บอกได้เลยว่าสำหรับคนเล่นเกมก็ได้นะคะ คือใส่หูฟังแล้วก็เป็นไมค์สำหรับอัดเสียงไหมตัวนี้ก็ใช้สำหรับอัดเสียงได้นะคะ ถ้าเราจะอยู่ในในห้องเราต้องการ detail เสียงเนี่ย สามารถใช้ไมค์ตัวนี้ได้ อัดวิดีโอทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในที่แบบ ติดถนนหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ได้นะคะ ก็สำหรับ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะสำหรับกินอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคนที่ต้องการความมีแบบเสียงกรุบกรับนะคะ เอาไมค์ตัวนี้ตั้งไว้ใกล้ๆนะคะ ก็ได้ยินเสียง แล้วก็ตัวนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับไมค์ไลฟ์สดค่ะ เพราะว่าเจ้าไมค์เนี่ยสามารถอย่างที่บอกค่ะ สามารถกดปิดเสียงได้ เวลาที่เราไม่ต้องการให้ผู้ฟังในไลฟ์เนี่ยได้ยินเสียงของเรา เราก็สามารถกดปิดเสียงได้ค่ะ วิธีใช้ก็คือหันหน้าเข้ามาที่ตัวเรานะ เสร็จแล้วพี่ภัคก็จะเข้าไปที่กล้องเลย ทีนี้นะคะเราก็มาอยู่กับไมโครโฟนตัวนี้ของเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ยินเสียงพี่ภัคชัดเจนหรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่ภัคจะให้พี่อ้อลองเปิดเสียงทีวีดูซิว่าเขาเนี่ยตัดเสียงรบกวนได้ไหมพี่อ้อเร่งเสียงทีวีได้เลยค่ะ อ่ะเพลงมาแล้วนะ อันนี้นะ แล้วเวลาที่พี่ภัคพูดล่ะ ทุกคนได้ยินเสียงเพลงชัดไหม หรือว่าเสียงของตัวพี่ภัคชัดมากกว่ากันนะคะ แล้วก็เอ๊ะ พี่ภัคเนี่ย สมมติอยู่ในช่วงไลฟ์สด พี่ภัคไม่อยากให้ใครได้ยินเสียงพี่ภัคตอนนี้เลยกำลัง บ่นแฟนนะ แอบเมื่อกี้มีใครได้ยินเสียงของพี่ภัคไหมนะคะ เมื่อกี้พี่ภัคพูดว่าเธอทำอย่างนี้ได้ยังไง ถ้าทำออกไป ถ้าฉันบ่นไปใครจะได้ยินไหม ไม่ได้ยินใช่ไหม เพราะว่าพี่ภัคกดปิดเสียงเอาไว้นะ
จากที่ภัคทดลอง test ให้ทุกคนดูแล้วเนี่ย ทุกๆคนชอบกันไหมคะ ราคาของน้องนะคะ เขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ มีสี่สีด้วยกัน มีสีขาว สีดำ สีม่วง แล้วก็สีชมพูตัวนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ
ลองไปหาซื้อมาใช้กันได้พี่ภัคจะทิ้งลิงก์สินค้าเอาไว้ให้ที่ข้างใต้ช่อง description นะคะ และถ้าใครได้ลองใช้แล้วมี feedback ยังไง มาเมาท์มอยพูดคุยกันได้นะคะ และพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมา พี่ภัครักการรีวิวอะไร อย่าลืมกดติดตามนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ